วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ X2R อยู่ใน TH Boxing เนาะ ก็จะเป็นการซ้อมต่อยนะฮะกับพี่คนที่เจอในเกมนะครับ อ่า สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม
เอาเลยใช่ไหม
อ่า เอาเลยก็ได้ครับพี่ ของผมก็จะเป็นหมัดหมัดดูดนะครับทุกคนเนาะ หมัดดูดนะฮะ ก็ซ้อมก่อนจะลงห้อง อ่า ลงเมืองเนาะ ลงประเทศนะ อุ๊ย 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 เฮ้ย ผมไม่ได้สวนเลยว่ะ หลุดละ อุ๊ย ผมไม่ได้สวนนะทุกคน หมัดล็อกนะ หมัดล็อก อุ๊ย นี่ อืม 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 เอ๊บ เรียบร้อย มันประมาณ ยี่สิบเอ็ด หมัดนะครับ ตายเนาะ แต่เลือดมันรีเนาะ ก็ประมาณ ยี่สิบสอง หมัดนะ ก็ใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ในเซิร์ฟ TH Boxing เนาะ เป็นเซิร์ฟของคนไทยนะฮะ เป็นคนไทยสร้างนะ เออ พี่เขาก็มาเป็นคู่มือให้นะครับ ในการทำคลิปเนาะ อุ๊ย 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 ผมหลุดทุกคน อุ๊ย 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 เรียบร้อย ประมาณ ยี่สิบสอง หมัดนะครับเนาะ ประมาณ ยี่สิบสอง หมัดนะครับ ถึงจะตายเนาะ อ่ะ พี่ชาย
งำงำงำ
พี่ชาย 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 เอา เดี๋ยวผมขอประมาณสัก เอ่อ เจ็ดเกมพี่ไหวปะ
ไหวไหวไหว
โอเค โอเคครับ พี่ขอบคุณมากครับผม ก็จะประมาณ ผมจะแข่งกับพี่เขาประมาณ เจ็ด เกมนะครับทุกคนเนาะ ก็คนละ ยี่สิบเอ็ด หมัด อุ๊ย อุ๊ย ผมหลุดแล้วหมัดหนึ่ง อุ๊ย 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 ทุกคน หลุดว่ะ อุ๊ย เอ้ย ผม อุ๊ย ผมหลุดทุกคน อุ๊ย อึบ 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 ยังไง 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 เรียบร้อยครับผม ผมพลิก <laughs> พลิกเป็นฝ่ายชนะได้เฉยอะทุกคน คือแบบ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโดมที่ต่อย ต่อยได้แบบต่อยมั่ว ต่อยห้ามต่อยมั่วเนาะ เออ ต้องพูดงี้ ต้องเป็นโดมห้ามต่อยมั่วนะครับ ต้องหาคนหนึ่งหนึ่งเนาะ หรือว่าแบบมือใหม่ มือใหม่มาลองได้นะครับ มือใหม่มาฝึกแบบต่อยได้นะ ในโดมเนี่ย เซิร์ฟ เป็นเซิร์ฟของ เอ่อ ก็บอกแล้วเซิร์ฟอะไร TH Boxing เนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะ เอ่อไอทิ้งลิงก์ไอดิสไว้ให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนยับเลยโดนยับเลยรอบนี้ อึบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้สวน อุ้ยอุ้ยสวนได้เอาวะสวนสวนยงชุนยงชุนอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนอุ้ยโดน ยังไงยังไงยังไงแลกหมัดแลกหมัดอุ้ยทุกคนพี่หลุดอุ้ยโอ้โห เป็นเกมที่สองนะครับที่พี่เขาได้ชนะไปเนาะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยพี่เขาก็ตึงเลยทุกคนนะ มาเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยผมได้เปรียบว่ะสามสี่สี่หมัดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามสิบสามหมัด เอ้ยสิบสามหมัดว่ะ เอ้ยสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบอุ้ย สิบแปด น่าจะยี่สิบสองนะรอบนี้ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดหมัด What the fuck ทุกคน โอเคครับเกมที่สามผมก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะเฮ้ยยี่สิบเจ็ดหมัดพี่เขาโอ้โห คือถึกจริงมามามา เกมที่สี่ครับ หนึ่ง อุ้ยก็ได้เปรียบว่ะสามหมัดอุ้ยผมโดนผมโดน หนึ่งสามสี่ห้าหก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเอ็ด น่าจะยี่สิบสามยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะทุกคน นี่ อุ้ย พี่โดนว่ะรอบนี้พี่โดนว่ะ โอ้ยยี่สิบกว่าหมัดเหมือนเดิมโอเคครับผมเกมที่สี่ผมก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะ ก็ได้การได้ทำการแข่งกับเขาเป็นจำนวนเจ็ดเกมมา ตอนนี้คะแนนนำไปสองต่อหนึ่งนะครับ อุ้ยอุ้ยผมหลุด สองหมัดอุ้ยโดนโดน โดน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  อุ้ย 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 ยังไงยังไงยังไงมัดดูดมัดดูดมัดดูด อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลุดอุ้ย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  เรียบร้อยครับเกมที่สี่เกมที่สี่โมเป็นฝ่ายชนะไปเนาะ มาต่อเกมที่ห้าครับทุกคน อุ้ยพี่เขาได้เปรียบอีกแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนเสย เฮ้ยผมคลิกผิดจังหวะทุกคนอุ้ย พี่ผมคลิกผิดจังหวะอีกแล้ว บัมหมัดไม่สู้ว่ะ ร่วงเกมที่ห้าผมก็ได้เป็นฝ่ายชนะไปนะครับทุกคนเนาะ มันเป็นบัตรอ่าหมัดดูดเนาะ เบาเบา เบาอัดคลิปอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้พี่เขาได้เปรียบทุกคนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมอุ้ย เฮ้ยเอาวะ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  เอาวะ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  เอาวะทุกคนเอาวะ เอาวะ เอาวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยบัมหมัดกัน เรียบร้อยครับผมเกมที่ห้าก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะ แล้วก็มาเริ่มเกมที่หกกัน มาทุกคนเกมที่หก เอ้ยนำก่อนแล้วนำอุ้ย บัมหมัดบัมหมัดบัมหมัดอึบ อึบ อึบอึบอึบ อุ้ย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 ผมเซผมเซ ยังไง ยังไง ยังไงเอ้ยผมค้างว่ะ ยังไงวะยังไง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 เอ้ยอู้ทุกคน เออเกมที่ผมก็เป็นฝ่ายแพ้ไปเนาะ มา เกมเกมท้ายพี่ชาย
โอเคเลยโอเค
เอาว่ะทุกคนมาเกมท้ายครับเกมท้าย ผมนำสามสามหมัด เฮ้ย นำสามหมัด สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสิบสี่ห้าสิบหก อุ้ยสิบหกอุ้ยอุ้ยผมโดน สิบเจ็ด แปด อุ้ยผมโดนไอ้เหี้ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เฮ้ย <laughs> โอ้ได้แพ้มาเป็นเกมสุดท้ายแล้วทุกคนโอ้โหเกินพี่ตึงเกินตึงนะ ก็พี่เข้าสวนได้โอเคนะครับทุกคน โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับผม
โอเคครับทุกคนก็ เป็น TH Boxing นะครับใครที่อยากลองฝึกฝึกฝนตัวเองนะครับมาลองในเซิร์ฟนี้เนาะก็จะ คน on ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บวกต่อวันนะครับก็เยอะพอตัวเนาะ อาวุธก็ craft ฟรีนะครับชุดแก๊งก็มีเนาะเท่าที่เห็นนะครับเดี๋ยวพาไปดูอุ้ย map ไม่โหลด อุ้ย map ไม่โหลด map ไม่โหลดนี่ map ไม่โหลด เดี๋ยวรอ map โหลดแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนาะ คือคอมผมก็ไม่ลงไม่ได้แรงอะไรมากนะ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงที่คนเยอะๆผมก็จะมี lag ๆหน่อยเนาะ ก็นี่คาร์บอฟรีแต่งตัว skin นะครับ แฟชั่นแฟชั่นต้องเติมนะครับแฟชั่นเติมสามร้อยบาทเนาะ ก็แก๊งสูตรแก๊ง เยอะนะ สูตรแก๊ง ครับได้นะครับผมแต่ระวังนะ ระวังโดนแก๊งที่เขาเป็นแก๊งมาก่อนหน้านี้กระทืบนะทุกคน <laughs> ระวังไว้แค่นั้นนะครับดูคนโนเนียกันเต็มนะฮะ เยอะเยอะมากๆเลยครับทุกคนดูดิ อ่ะเดี๋ยวผมไป สักเกมแล้วทุกคนออกไปนัวสักสักเกม ออกไปนัวเนียสักเกม
เออใจเย็นใจเย็น
โทษครับพี่ชาย ก็จะประมาณนี้แล้วทุกคนแล้วก็ นัวเนียกันได้นะครับ ก็จะมีกฎนะครับเป็นกฎเนาะ ก็ใครที่อยากเล่นก็สามารถติดต่อได้นะครับเจอกันนะครับใน อี พี หน้าบ๊ายบาย